สวัสดีค่ะ ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ วันนี้แดดแรงนิดนึงตาก็จะเป็นเส้นตรง อย่าลืมนะคะ เรามีแค่ สาม บริษัทเท่านั้น ก็คือบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัด บริษัทไทยนิพนธ์จำกัด และบริษัท ซี เอช ไอ เอ สองห้าสี่หก จำกัดนะคะ ทันทันทัน เนียบหรู สไตล์ผู้ดีคลาสสิก สไตล์ผู้ดีอังกฤษของเรา ตัวจริงที่นี่ที่เดียว ตัวที่รอคอยนะคะ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส เพลาเดียว เช็คทั้งคันนะคะ คันนี้ แต่คันนี้พิเศษด้วยมีเทอร์โบด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูได้จ้า เครื่องเป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็นตระกูล สี่สิบ แล้ว เช็คทั้งคัน เกียร์กลางนะคะ ยางใหม่พร้อม เวทพร้อมนะคะ บังโคลนใหม่ หลังคาใหม่ ไปเราไปดูข้างหลังกัน ท้ายนะคะ ท้ายใหญ่นะคะ เกียร์กลางเช็คทั้งคันนะคะ ที่เราคอยน้องคลอดออกมาแล้ว คลาสสิกสวยหรูเรียบมีสไตล์ผู้ดีอังกฤษ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวของช.ด่านช้าง คลอดมาแล้วนะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะ ที่บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปตอนท้ายด้วยนะคะ
เร่งเครื่องให้ดูหน่อยครับ เร่งเครื่องให้ดูหน่อยครับ โอเคครับ โอเค นี่นะครับ New Holland เจ็ดเอ่อหกหกหนึ่งศูนย์ เอส เก่านอกเช็คทั้งคันตัวจริงที่นี่ที่เดียวช.ด่านช้าง กรุ๊ป สวัสดีครับ